เครื่องบินขับไล่และฝึกแบบ de Havilland Vampire T ศูนย์จุดห้าห้า ถือเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย เครื่องบินรุ่นนี้มีความพิเศษเพราะเป็นเครื่องบินเจ็ตยุคแรกที่ประเทศไทยได้รับเข้าประจำการในช่วงเวลาที่โลกเพิ่งเข้าสู่ยุคการบินไอพ่น ความโดดเด่นของแวมไพร์ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในรูปลักษณ์ที่มีเอกลักษณ์ด้วยหางพู่แต่ยังรวมถึงการทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างยุคเครื่องบินใบพัดและยุคเครื่องบินเจ็ตสมัยใหม่ Vampire T ศูนย์จุดห้าห้า ที่เข้าประจำการในไทยนั้นเป็นรุ่นฝึกสองที่นั่งซึ่งพัฒนามาจาก Vampire เอฟ บี ศูนย์จุดห้า และรุ่นก่อนหน้าการเข้ามาของมันทำให้นักบินไทยได้เรียนรู้การควบคุมและการปฏิบัติการกับเครื่องยนต์ไอพ่นเป็นครั้งแรก เมื่อย้อนกลับไปในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เทคโนโลยีการบินก้าวหน้าอย่างรวดเร็วหลายประเทศหันมาใช้เครื่องบินเจ็ตแทนที่เครื่องบินใบพัดแบบดั้งเดิม สำหรับประเทศไทยเองการได้ Vampire T ศูนย์จุดห้าห้า เข้าประจำการถือเป็นการยกระดับศักยภาพทางอากาศอย่างชัดเจน เครื่องบินรุ่นนี้ถูกส่งมาจากสหราชอาณาจักรซึ่งเป็นผู้พัฒนาโดยบริษัทเดอฮาวินแลนด์ประเทศอังกฤษตัวเครื่องมีโครงสร้างที่กระทัดรัดน้ำหนักเบาแต่ทรงพลังด้วยเครื่องยนต์เดอฮาวินแลนด์โกบลินทำให้มันสามารถพานักบินขึ้นสู่ท้องฟ้าและสัมผัสกับความเร็วที่มากกว่าที่เคยมีมาก่อนหน้านั้น สิ่งที่ทำให้ Vampire T ศูนย์จุดห้าห้า แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นอื่นคือการออกแบบหางคู่ลักษณะบูมยื่นไปด้านหลังเชื่อมกับหางเสือหางเสือดิ่งและหางเสือระดับ รูปร่างนี้ไม่เพียงแต่เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้จดจำได้ทันทีแต่ยังช่วยในการกระจายน้ำหนักและเพิ่มเสถียรภาพในการบิน การออกแบบห้องนักบินสองที่นั่งแบบเรียงกันยังช่วยให้การฝึกนักบินทำได้มีประสิทธิภาพ ครูการบินสามารถนั่งด้านหลังเพื่อให้คำแนะนำและควบคุมเครื่องได้เมื่อจำเป็น การประจำการของ Vampire T ศูนย์จุดห้าห้า ในกองทัพอากาศไทยช่วยให้ไทยก้าวทันกับมาตรฐานการบินของนานาประเทศในช่วงเวลานั้นนักบินไทยหลายรุ่นได้รับการฝึกบินจากเครื่องรุ่นนี้ ก่อนที่จะก้าวไปขับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่กว่าในภายหลังแวมไพร์จึงเป็นทั้งโรงเรียนกลางอากาศและสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ jet fighter ในด้านสมรรถนะ Vampire T ศูนย์จุดห้าห้า มีความเร็วสูงสุดราว แปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแม้จะไม่เทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่เจ็ตยุคใหม่ แต่ในเวลานั้นถือว่าล้ำสมัยมากมันสามารถขึ้นบินได้อย่างรวดเร็ว บังคับง่าย และให้ประสบการณ์การบินที่แตกต่างจากเครื่องใบพัดแบบที่นักบินไทยเคยคุ้นเคย เครื่องยนต์โกบลินเทอร์โบเจ็ตที่ใช้เป็นหัวใจหลักนั้นมีความน่าเชื่อถือและได้รับการยกย่องว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เหมาะกับเครื่องบินเจ็ตขนาดเล็ก ห้องนักบินของแวมไพร์มีการจัดวางเครื่องมือพื้นฐานที่ชัดเจน ช่วยให้นักบินเรียนรู้ระบบการบินเจ็ตได้ไม่ยาก แม้ว่าจะไม่ซับซ้อนเท่าเครื่องบินรุ่นใหม่กว่า แต่ก็ทำหน้าที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้นักบินคุ้นเคยกับมาตรวัด ความเร็วระดับความสูงและเครื่องวัดแรงขับแบบใหม่ที่ต่างจากเครื่องใบพัด การมีระบบออกซิเจนในตัวก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้สามารถบินในระดับความสูงที่มากขึ้นโดยไม่เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพ ตลอดช่วงเวลาที่ประจำการในกองทัพอากาศไทย Vampire T ศูนย์จุดห้าห้า ไม่ได้ถูกใช้เพียงแค่ฝึกเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทในการสร้างขวัญกำลังใจและแสดงศักยภาพของกองทัพไทยต่อสายตาประชาชนและประเทศเพื่อนบ้านแวมไพร์ปรากฏตัวในหลายงานแสดงการบินและกลายเป็นภาพจำที่น่าประทับใจของผู้คนในยุคนั้น รูปทรงอันโดดเด่นและเสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่ทรงพลังทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย สิ่งที่ควรกล่าวถึงอีกประการคือบทบาทของแวมไพร์ในการสร้างรากฐานด้านการบำรุงรักษาเครื่องบินเจ็ตในประเทศไทย เพราะก่อนหน้านั้นระบบซ่อมบำรุงยังเน้นที่เครื่องบินใบพัด การมีแวมไพร์ทำให้กองทัพอากาศต้องปรับตัวเรียนรู้ระบบใหม่ทางด้านเครื่องยนต์วัสดุและการดูแลโครงสร้างส่งผลให้บุคลากรไทยมีทักษะที่พร้อมต่อการรองรับเครื่องบินเจ็ตที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในอนาคต แวมไพร์ยังมีความสำคัญในเชิงการเมืองและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะการได้รับเครื่องบินเจ็ตจากสหราชอาณาจักรแสดงถึงความร่วมมือด้านการทหารและการพัฒนา